สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยแล้วก็น้องเพนเน่นะคะ
เอาอะไร
แล้วก็อายชายอีกเช่นเคยค่ะทุกคน อ่ะ น้องเพนเน่ทำอะไรลูก หลบทำอะไรนั่นน่ะ เป็นเอ้ย
เป็นกะเพราไหมเป็นกะเพรา
เป็นเน่ อากาศหนาวหนาวค่ะทุกคน
ไหนทำไมเสื้อเป็นงี้ไหนพ่อดูเลย มาใกล้ๆพ่อ
เพนเน่
ว้าย
ค่ะทุกคน อันนี้เป็นผักแป้นนะคะทุกคน ผักแป้นหรือว่าผักใบกุ้ยช่ายค่ะทุกคน
เอาอะไรใส่ถุงเสื้อไว้พ่อดู
อันนี้เจ้าลาเต้ค่ะทุกคน
เดี๋ยวนี้
อัปเดตนะคะ เจ้าลาเต้แล้วก็เจ้าโกโก้นะคะ
นะครับ ขี้เหล็กนะ
อืม
ขี้เหล็กนะ
มาจากชลบุรีค่ะทุกคน
ไหนตีมือพ่อนะ
ลาเต้กับโกโก้ นะคะมาพอกันนะคะทุกคนในตอนสายๆค่ะทุกคน
ตีมือพ่อ
อืม
ไปหาน้ำกรดได้
อัปเดตน้องเปเน่ เปเน่ เปเน่ สาวผมตั้ง ตาแป๋วแหวว อากาศหนาวจักองศาก่อเมื่อคืนนี้
เอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ดสิบสององศาว่าซั่นทุกคน
ที่บึงกาฬ
อืม
หวานเจี๊ยบ มียา
นี่ค่ะ ทุกคนก็ตากแดดนะคะ ตากแดดยามถนนหนทางค่ะทุกคน อืม น้องเพนเน่
ใส่เกือบเจ้าเกือบเท้า ของข่อยมันมันแลบดินแล้วเวลาไปของเครือใหม่มันเข้าไป
เออ จักย่างจั่งใดให้ อั่น เกือบแลบลิ้นข้อยบ่เคยเห็น เอาดูลูกดูลูกหน่อย
มีข้าวเยอะ
ดูน้องเปนเน่หน่อย น้องเปนเน่เอ
อันนี้เก็บเงิน้
ย อ้ายชายก็เตรียมตัวสิไปหยอดน้ำกรดค่ะทุกคน
อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปลูกมันมี มันมี
อืม อยู่หน้าบ้านก็ปลูกต้นหอมค่ะเนี่ยกำลังกำลังงามค่ะทุกคน
ไปหายายไป เดินไปหายายไปไป
ต้นหอม
ไปหายายไปเดินไปหายาย ไปมาลุกเออไป ไปหามันไป
ไปลูกไปเดินแล้ว เดินเดินเดิน นี่
จะเข้ามาแต่ตรงนี้มัน
นี่ต้นหอมอีกอันหนึ่ง
ตรงนี้มันมันเป็น
ทุกคน
มันเป็นท่อประปามันจะเสีย
กำลังงาม
ไปไปหาไปหายายไป อยู่กับยายด้วย
เบิ่งลูกสิแล่นใส่รถ เปเน่ อันนี้ก็งามค่ะทุกคน อันนี้ก็กำลังสวย ทำอะไรลูก
เอาลูกไปในรถมาเร็ว ครับ อ๋อไม่ไม่ไม่เอาแล้วจอดแล้วจอด
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะลำไยขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยและก็น้องเพนเน่ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย